Honkai Star Rail วันนี้เราอยู่กับตัวละคร ห้า ดาวธาตุควอนตัมที่อยู่ใน path ล่าสังหารอย่าง Seele สวัสดีฮะ เรา MawMeow ch เองก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาคลิปนะฮะ เราขอฝากสปอนเซอร์อย่างร้านเติมเกม Mello Topup ร้านเติมเกมราคาถูกที่สามารถเติมได้ทั้ง Genshin Impact Honkai Star Rail และเกมอื่นๆอีกมากมาย ง่ายๆเพียงแค่แอดไลน์และใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้แล้ว สะดวกและปลอดภัย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะฮะ Seele นั้นก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร ห้า ดาวตัวแรกๆของเกมที่เข้ามาใน patch หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งในปัจจุบัน Seele นั้นได้ rerun มาให้เราเปิดหลังจากที่ผ่านไปหลาย patch ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า Seele ในปัจจุบันนั้นยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่หรือไม่ โดยส่วนตัวนะฮะเรามองว่า Seele ในปัจจุบันนั้นก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งและน่าเปิดอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความเก่งของตัวละครนี้มาจาก สอง สิ่งนั่นก็คือ หนึ่ง เซตสี่ควอนตัมและ สอง คือทีมโมโนควอนตัมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันเซตสี่ควอนตัมหรือเซตสี่ Genius เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในเซต relic ที่ดีที่สุดในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งสาเหตุนั่นก็เพราะว่าในช่วงหลังๆมานี้เนี่ยศัตรูต่างๆนั้นมีค่าป้องกันที่สูงขึ้นมากๆ ส่งผลให้ damage ที่ตัวละครทำได้นั้นก็ลดลงไปตามเช่นกัน แต่ด้วยความสามารถของเซตสี่ควอนตัมที่มีความสามารถในการโจมตีทะลุค่าป้องกันศัตรูได้ จึงทำให้ damage ที่ตัวละครทำได้เนี่ยไม่ได้หายไปมาก นั่นจึงทำให้เซตสี่ควอนตัมเนี่ยกลายเป็นเซตที่นิยมมากๆในหมู่ตัว damage รวมไปถึงตัวละครที่ไม่ใช่ธาตุควอนตัมก็ตามแต่ในกรณีของ Seele เนี่ยด้วยความที่เธอนั้นเป็นตัวละครธาตุควอนตัมอยู่แล้ว จึงสามารถใช้เซตนี้ได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่าธาตุอื่นๆ บวกกับความสามารถของ Seele ที่สามารถโจมตีทะลุค่าต้านทานควอนตัมของศัตรูได้ จึงทำให้ damage ของ Seele เนี่ยแทบจะไม่สนค่าป้องกันของศัตรูเลยด้วยซ้ำและอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่นอกจากเซตสี่ควอนตัมที่ทำให้ Seele นั้นยังเก่งมากๆอยู่นั่นก็คือทีมโมโนควอนตัมซึ่งทีมนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย Seele ซิลวูฟลิงและก็ฟูชวน ซึ่งทีมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมที่เก่งที่สุดนะตอนนี้ก็ไม่ผิดนักนะฮะ ซึ่งข้อดีของทีมนี้เลยก็คือเล่นง่าย อึด ตีแรง เก่งกับมอนหมู่และมอนเดี่ยว และสามารถใช้กับศัตรูได้ทุกประเภท เรียกได้ว่าขอแค่มีทีมนี้เนี่ยชีวิตก็ไม่ต้องการทีมอะไรอีกแล้ว ถึงส่วนตัวเนี่ยเราจะเล่นเป็นทีมซิลวูฟโบเนียแล้วก็ฟูชวนนะฮะ ไม่ได้เป็นทีมโมโนควอนตัม เพราะทีมนี้เนี่ยมันแรงกว่า แต่ข้อเสียคือมันเล่นยากกว่านิดหน่อยนะฮะแต่ทีมนี้เนี่ยก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะที่เป็นข้อเสียใหญ่ๆเลยก็คือ ทีมนี้เป็นทีมที่แพง เพราะทีมนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัว ห้า ดาวถึง สาม ตัวกันเลยทีเดียว อีกทั้ง สาม ตัวที่ว่ามาเนี่ยก็เป็น สาม ตัวจากตู้ limited ทั้งหมดเลยนั่นเอง ซึ่งสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือสายเติมถูกเนี่ยก็อาจจะยากที่จะมีตัวละครเหล่านี้ครบทีม แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยต่อให้ไม่มีทีมโมโนควอนตัมส่วนตัวเราก็มองว่า Seele นั้นก็ยังเก่งมากๆอยู่ดี เพียงแต่ว่า Seele นั้นก็จะมีข้อเสียที่หลายๆคนจำเป็นต้องรู้ก่อนนั่นก็คือ อย่างแรก Seele นั้นเป็นตัวละครที่ตายง่ายมากๆ ซึ่งการที่เราจะเอา Seele มาเล่นเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าตัวละครแท้งที่เรามีหรือตัวละครสร้างโล่ที่เราเล่นเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้พอสมควรนะฮะ ไม่งั้นตัวละคร Seele เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ตายเป็นคนแรกๆของทีมเลย อย่างต่อมานะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการปั้นตัวละคร ซึ่ง Seele เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าไม่ปั้นสูงแล้วเนี่ยตัวละครมันก็จะไม่เก่งเลย ซึ่งคำว่าปั้นสูงของเราเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องใส่ Light Cone ประจำตัวหรือต้องมีอีดูรอนเยอะๆนะฮะ แต่เป็นการที่เราจำเป็นต้องหา relic ให้มันครบเซตและการที่อัพเทนให้สูงๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการอัพเทนนะฮะค่อนข้างที่จะมีผลกับ Seele มากๆพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของเทนถ้าสำหรับใครที่ฟาร์มให้ตันได้เนี่ยก็แนะนำว่าฟาร์มให้ตันไปเลยนะฮะรู้ข้อดีข้อเสียของตัวละครกันไปแล้วนะฮะทีนี้เรามาดูวิธีการปั้นตัวละครกันเลยดีกว่า เริ่มจาก Light Cone Light Cone ที่ดีที่สุดแน่นอนต้องเป็นประจำตัวอย่าง In the Night อยู่แล้วนะฮะ ที่ได้ทั้งอัตราคริและโบนัส damage จากความเร็วของตัวละคร หรือถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้ Light Cone สายฟรีที่แลกได้จาก Simulated Universe อย่าง Cruising in the Stellar Sea ก็ได้เช่นกันนะฮะ Light Cone อันนี้เนี่ยก็จะได้อัตราคริและเพิ่ม damage ให้กับศัตรูที่มีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งในคาถา Light Cone อันนี้เนี่ยก็ดีพอๆกับประจำตัวเลยนั่นเอง ได้ Light Cone กันไปแล้วนะฮะทีนี้เรามาดูที่ relic กันบ้างสำหรับ relic อย่างที่เราบอกไปนะฮะเซตที่ทำให้ Seele นั้นเก่งมากๆเลยคือเซต Genius หรือเซตสี่ควอนตัมนั่นเอง ที่ใน สอง ชิ้นเนี่ยจะได้ damage ควอนตัม สิบเปอร์เซ็นต์และใน สี่ ชิ้นเนี่ยยังสามารถโจมตีทะลุค่าป้องกันศัตรูได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวสำหรับใครที่ไม่มีครบเซตนะฮะเราก็แนะนำว่าไปหาให้มันครบเซตนะเพราะว่าเซตนี้เนี่ยมันดีมากๆจริงๆ และสำหรับ relic สอง ชิ้นที่ได้จาก Simulated Universe เซตแรกเนี่ยแนะนำเป็น Space Sealing Station ซึ่งข้อดีของเซตนี้เลยก็คือมันใช้งานง่ายและ balance พอสมควร แต่สำหรับใครที่อยากแรงขึ้นไปอีกนะฮะสามารถใส่เป็นเซต Lieutenant Arena ก็ได้เหมือนกัน ที่จะได้อัตราคริและเมื่ออัตราคริเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงในการโจมตีปกติและสกิลต่อสู้ แต่ก็ขอ spoil สำหรับใครที่ไม่มี สอง เซตนี้และอยากที่จะฟาร์ม เราก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ฟาร์ม patch หน้าจะดีกว่า เพราะเดี๋ยว patch หน้าเนี่ยจะมีเซต relic สอง ชิ้นใหม่ที่เหมาะกับ Seele มากกว่า สอง เซตนี้อีกนะฮะซึ่งในส่วนของออฟหลักตัวเป็น cri rate และ cri damage รองเท้าสำหรับใครที่ใส่ Light Cone เป็นประจำตัวนะฮะก็สามารถใส่ได้ทั้งความเร็วและพลังโจมตีได้เลย แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใส่เป็นประจำตัวเนี่ยเราก็แนะนำเป็นพลังโจมตีนั่นเอง เชือกเป็นพลังโจมตี และลูกแก้วแน่นอนว่าก็ต้องเป็นโบนัสความเสียหายควอนตัมนั่นเอง แต่ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวละครอย่าง Seele ตัวละครที่เรียกได้ว่าถ้าเรามีของครบทีมครบเนี่ยตัวละครนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครที่ใช้ได้อีกยาวๆ และใช้ได้ทุกคอนเทนต์เลยก็ว่าได้นะฮะแต่สำหรับใครที่ไม่มีของครบหรือทีมที่พร้อมเนี่ยก็แนะนำว่าให้คิดดีๆก่อนเปิดตัวละครนี้ละกัน แต่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากเพิ่มเติมให้รู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปได้นะฮะเราอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว แต่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วเจอกัน